เคยสังเกตไหมครับว่าเวลาเราใช้ Google Maps มุมมองเริ่มต้นมักเป็นเพียงภาพกว้างๆที่เห็นเพียงแค่เส้นถนนต่างๆ แต่เมื่อเราลองซูมเข้าไปเราก็จะเริ่มเห็นรายละเอียดที่มันชัดเจนยิ่งขึ้น มุมมองแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในแผนที่เท่านั้น ในโลกของวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็มีเครื่องมือที่สามารถช่วยซูมให้เห็นรายละเอียดต่างๆที่เล็กลงได้เช่นกันครับ ตั้งแต่กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสงธรรมดาที่ช่วยเราเห็นเซลล์ของสิ่งมีชีวิต ไปจนถึงกล้องจุลทรรศน์แบบอิเล็กตรอน ทั้งแบบ Scanning Electron Microscope และ Transmission Electron Microscope ที่ช่วยเราเห็นโครงสร้างระดับนาโน ซึ่งเล็กกว่าจุลินทรีย์นับพันเท่า
วันนี้เราจะพาทุกคนซูมเข้าไปด้วยกันตั้งแต่ภาพกว้างของการใช้กล้องจุลทรรศน์ในห้องแลบทั่วไป จนถึงระดับที่เราแทบไม่เคยเห็นด้วยตาเปล่าที่
ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์เพื่อการวิจัยชั้นสูง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
โอเคครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์เพื่อการวิจัยชั้นสูง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กับพี่นักวิทย์กันแล้วนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์เครื่องมือของเรา เดี๋ยวพี่จะส่งต่อให้พี่ๆนักวิทย์ของเรานะครับ พาไปทำความรู้จักในแต่ละเครื่องกันเลย ไปกันเลยนะครับ
กันที่เครื่องแรกกันนะคะ กล้องตัวนี้คือกล้องจุลทรรศน์แบบสเตอริโอรุ่น เอส แซด หกหนึ่ง โดยหลักการการทำงานของเครื่องคือการใช้เลนส์สองชุด มองวัตถุจากมุมที่ต่างกันเล็กน้อย คล้ายกับการมองเห็นของตาทั้งสองข้าง จึงได้ภาพที่มีมิติ กล้องชนิดนี้เหมาะสำหรับการสังเกตวัตถุตัวอย่างขนาดเล็ก เช่น แมลง พืช หรือชิ้นงานที่ต้องการวิเคราะห์หรือซ่อมแซมตัวอย่าง โดยไม่ตัดหรือว่าเตรียมสไลด์ ตัวอย่างที่เราจะมาทดลองในวันนี้คือเมล็ดพืช ซึ่งแม้จะมีขนาดเล็ก แต่มีโครงสร้างพื้นผิวที่น่าสนใจ และเมื่อมองผ่านกล้องก็จะเห็นรายละเอียดพื้นผิวลักษณะสามมิติได้อย่างชัดเจน รวมถึงความหนาของเมล็ดพืชด้วยค่ะ
ต่อมานะครับพี่จะพามาทำความรู้จักกับเครื่องที่สามารถทำให้เรามองเห็นภาพได้มากขึ้น อย่างเช่น Scanning Electron Microscope นะครับ และ Transmission Electron Microscope นะครับ ซึ่งเป็นกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนที่ไม่ได้มองแค่ในระดับผิวเผินแต่ยังสามารถมองลงไปในระดับนาโนได้ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเรา ไปหาพี่นักวิทย์กันเลยไปนะครับ
Scanning Electron Microscope หรือกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องกะที่มีกำลังขยาย หนึ่ง ล้านเท่า ใช้ลำแสงอิเล็กตรอนยิงไปที่ผิวตัวอย่าง แล้วตรวจจับอิเล็กตรอนที่สะท้อนกลับออกมาเพื่อสร้างภาพ ทำให้ได้ภาพแบบสามมิติที่คมชัดมาก เห็นรายละเอียดพื้นผิวในระดับไมโครจนถึงนาโนเลยค่ะ การเตรียมตัวอย่างนะคะก็จะง่ายกว่า Transmission Electron Microscope แค่เป็นตัวอย่างของแข็ง ไม่มัน นำไฟฟ้าหรือเคลือบทอง ก็สามารถวิเคราะห์วัสดุและรูปร่างของอนุภาค ตัวอย่างที่เราส่องก็คือ Copper Grid ที่เคลือบทอง จะเห็นอนุภาคของทองที่เคลือบอยู่บนกริด และสามารถวิเคราะห์ธาตุที่อยู่ภายในภาพได้ค่ะ
ต่อมาเครื่องสุดท้ายที่เราจะพาไปรู้จักกันก็คือ Transmission Electron Microscope หรือกล้องเทมค่ะ เป็นกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องผ่านที่มีกำลังขยายสูงสุดหนึ่งล้านห้าแสนเท่า ซึ่งการเตรียมตัวอย่างจะมีขั้นตอนที่ซับซ้อน เพราะต้องเตรียมตัวอย่างทองบน copper grid ศึกษาโครงสร้างระดับอะตอม และวิเคราะห์โครงสร้างภายในของอนุภาคทองระดับนาโน จากการศึกษาภาพจากกล้อง โอ เอ็ม และกล้องเซม จะเป็นการศึกษาพื้นผิวของตัวอย่าง แต่ในกล้องเทมจะเป็นการศึกษาแบบเห็นรายละเอียดด้านในอย่างชัดเจน เช่น การจัดเรียงตัวของผลึก
ทั้งหมดนี้นะคะก็คือกล้องจุลทรรศน์แต่ละประเภทที่เราได้เรียนรู้ด้วยกันในวันนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่กล้องสเตอริโอจนถึงกล้องแบบอิเล็กตรอนไมโครสโคปค่ะ ที่ให้ความละเอียดสูงสุด มองทะลุผ่านโครงสร้างภายในของวัสดุได้ถึงระดับอะตอม กล้องแต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันไปค่ะ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการใช้งาน หวังว่าทุกคนจะได้เห็นความน่าสนใจของโลกใบเล็กๆนี้มากขึ้นนะคะ